ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคืนนี้ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ทีมงานการแสดงอันสุดยอดลิเกไทยทีมงานการแสดงของลิเกรวมดาวดาราชายล้วนประสิทธิ์วงนินรวบรวมศิลปินนักแสดงค่ำของคืนวันนี้ฝากไว้เป็นกำลังใจร่วมกับทีมงานของสุดยอดดนตรีพิพาทไทยทีมงานออฟแอปดนตรีไทย ฝากไว้เป็นผู้ชมที่เคารพรักรักและเมตตากับทีมงานการแสดงไม่ว่าจะผิดพลาดหรือลิเกช่วงนี้พร้อมแล้วในช่วงแรกของฝันของฝากจากทีมงานการแสดงอัศวลีลาการควบม้า ในแบบฉบับลิเกไทยเชิญครับรับชม ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพ ความสวยงามของฝันของฝากจากทีมงานการแสดงลิเกรวมดาวดาราชายล้วน ประสิทธิ์วงนินจัดให้ค่ำของคืนวันนี้ กราบขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายครับบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าว่า พร้อมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานทุกท่านทุกคน แฟนๆผู้ชมทุกๆสถานที่ พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านศิลปินทุกนายทุกนาง ความสวยงามในแบบฉบับของลิเกไทยมอบให้กับผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่าน โดยอัศวลีลาการควบม้าในแบบฉบับของลิเก เจ็ดพระเอกด้านหน้าเวทีครับท่าน บอกก่อนนะฮะม้าของเราไม่กินหญ้านะฮะม้าของเราชอบกินแบงค์ ใครจะเมตตาม้าของเราทั้งเจ็ดตัวก็เรียนเชิญครับท่าน ตรงไหนว่างนั่งกันได้เลยนะฮะเก้าอี้ตรงไหนว่างนั่งชมกันได้เลย ความสวยงามในช่วงนี้ น้อมจัดเป็นถวายแด่บารมี หลวงพ่อในอารามโบสถ์อารามวิหาร บารมีอันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลิเกรวมดาวดาราครับชายล้วนประสิทธิ์โกลินจัดให้ เฮ้ยชิดซ่า สุดยอดวงทีวีภาคไทย ออฟแอปดนตรีไทยครับ สนใจติดต่อกันได้ รับรองได้ว่า ละนาดเพาะ อย่างแน่นอนฝากไว้เป็นกำลังใจ
ให้ดีเดี๋ยวตรวจคอยตรวจดู
อุ้ย
หวังในอกเมตตา กันโอ้ชุติมาจังที่จังจ้าแจ่ม
ขอบคุณพี่เครื่องเสียงหรือทีมงานออกแกไนท์ด้วยนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ใครตบมือดังกระตังเต็มกระเป๋าทุก